สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงทุกท่านนะคะ
สวัสดีสวยแล้ว
วันนี้เรามาหาเจ้ารถถังไพวันนะคะ
เอ
นี
อ
ไอ้หนุ่มมูตอ่นอันนี้ต้องให้คุณครูเด้อเนี่ยไว้ให้คุณครู
ท่าสวัสดีนะคะ ก็ซื้อกล้วยมาฝากไพวันนะคะมีแม่
เก่งจัง มามามา
เอฟซีนะคะ
มาปาก
มา
ฝากคะแนนนะคะ
เอา
มาซื้อกล้วยให้ไพวันนะคะ
นิ่งนิ่ง
นี
นิ่ง
่นี่นี่ความเก่งความโอ้ยเก่งมากเลย
เก่งแล้วนี่ สุดยอด
สุดๆเลยนะสุดๆโอ
ดูครับ เอฟ ซี จ๋าดูดูดูไปวัดเก่งไหมครับ
้
มาลงมา
เก่งมากนะคะเก่งมากโอ้
เก่งแล้วหมูตอนเก่ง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 
นิ่ง
เรียนรู้ได้เร็วมากนะคะรถถังของเรา ก็ขอบคุณเอฟ
ลงแบบอ้าวสูง
ซีนะคะที่
นี่อย่าไปขึ้นอีก
ลง นี่ดูครับ
อู้นะคะ เล่นดนตรีก็เก่งโชว์ก็เก่งนะ
เออจะล้มแล้ว
โอ้เก่งเก่ง
สุดยอด
มามานี่มา
แล้วเก่งแล้วนี่
จริงๆ
มานั่งลงนั่งมามา
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยากโชว์อีกนะอยากโชว์นะ
มา
<laughs> อยาก
อยากโชว์
มานี่มา
โชว์
อ่ะ
มามา
อยากโชว์
เออมามานี่มาเออมา
เก่งจริงๆว่ะ
เก่งมากนะคะ
ใส่หัวด้วยเต้นแล้วใส่หัวแล้ว
ก็ขอบคุณคะแนนนะคะจากเอฟซี
ใส่หัวด้วย
นะคะ
ขาดีแล้วแล้วสับขาด้วยขาได้ด้วยมายกขาหน่อยเออมายกขาแรงหน่อย
อ่ะเต้นก่อนโชว์ก่อนเด้อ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 อ่ะเออเออ เออ
เต้นแล้วเอาใส่หัวด้วยมาหันหน้ามาเออเอา
อืม เก่งแล้วใกล้จบแล้วนะคะ <laughs> เต้นแล้ว
มา
จบแล้วเรียนใกล้จบแล้วนี่เก่ง
ก็อ้าปากรอ
มานี่มามามานี่อีกมา
แล้ว
เอาเออ
มาดูความสามารถของ
อย่าหิวดิ
ไพวันนะคะวันนี้
นั่งลงนั่งลงโอ้
สามารถนั่ง
ยไม่ใช่ให้ยืนมานี่มามา
ให้นั่งลง
<laughs>
มาเออสับสนแล้วมา
งงแล้วสับสนแล้วเนี่ย
เออจะกินอย่างเดียวมา
อยากกินอย่างเดียว
มา
การเรียนรู้ของไพวันนะคะเร็วมากนะคะ
เอานิ่งเอาเอามามามา
เก่งมากเก่งมาก
มาไอ้ไอ้ขี้เสือนจ้านี่เอา
เอ้ขี้เสิร์นกิน <laughs> ขี้เสิร์นกิน
มันงง
<laughs> ยิ่งทำ
เออมา
นี่ไปวัน
ยิ่งได้กินนะคะไพวันบอกผมจะทำให้ดูอย่างเดียวนะครับ
เออมา เต้นเลยใส่หัวหน่อยเอาใส่หัวเร็วเอาใส่หัวแรงหน่อยเร็วเอาเออยกขาได้ด้วยขาได้ด้วยขาได้ด้วยเต้นหน่อยเร็วเอาใส่หัวแรงหน่อย
อืมยกขาเต้นนะคะ ยกขาเต้นถ้ามีเพลงนี้โหสุดยอดเลยนะคะ เนี่ย
เออ
เต้นแล้วครูขออีก
ฮะขออีกมา
ดูตาดูตา
เปล่ามา
ก็ถ้าได้กล้วยนี่ไพวันแสดงเต็มที่นะคะ
เอามา
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่
เอานั่งลงนั่งลงเอ้
นั่งลง
สนับสนุนคะแนนนะคะ มาให้ไพวันนะคะ
ย ไม่ใช่ให้ยืน
ได้กินกล้วยนะคะ
มา
เป็นรางวัลในการ
เออมาเอา
โชว์นะคะ สุดยอดจริง
ให้นั่ง ให้นั่งแต่ยืนเนาะ
เออมามา
ๆให้นั่งไม่นั่ง
เวลายืนไม่ได้กินเนี่ยนั่ง
ยืนแล้วได้กิน ไพวันบอก
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูไพวัน
จะโชว์อย่างเดียว
เออมา ไปมามามาทางนี้มา
ให้ไพวันนั่งก็ได้นั่ง
มามา มามา
เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์ความขับเก่งของไพวัน
ไอ้ ไอ้ดูมาเห็นมามามานี่เออมานี่อ่ะเอา เออ
อาปากรอนะคะ อาปากรอ
เอานี่เอามามามาไอ้นี่มาโชว์อย่างเดียวเนี่ยมา
ท่านี้นี่
เออเอา
ท่านี้นี่โอ
โอ้ยจะเอาท่านี้
้
ขนาดท่านี้เนี่ย
สุดยอดจริงๆ
มา
ยกปั๊บได้กินปั๊บยกปั๊บได้กินแล้ว
เออ
เก่งแล้วไฟ
เอาเดี๋ยว
เก่งมากนะคะ
เก่งแล้วไพวัน
เก่งมาก เก่งสุดๆเลยนะคะ
มามามาไปมามา
เออ
หวังว่าแม่แม่ เอฟ ซี คงชอบนะคะ ท่าโชว์ของไพวันแน่นอนนะคะ ก็มีกล้วยมาฝากทุกครั้งนะคะ เราก็ไม่เคยลืมไพวันนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ก็ไม่เคยลืมไพวันนะคะ
อะไรจ๊ะ
คิดถึงเจ้ารถถังไพวันตลอดนะคะ
ไปเล่นเดี๋ยวจะเล่นกับสายฝนแล้ว
ต่อไป
มาทีไรก็มีกล้วยจากแม่แม่ เอฟ ซี มาฝากทุกครั้งนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ด้วยแล้วมาแน่มาแน่มา
คุณแม่เอฟ ซี นะคะ
แน่แน่ใจเย็น ใจเย็นๆมานี่มา
โชว์เนาะ เอฟ ซีท่านใดที่ครับ
มามามาหันหน้ามา มามามา
จะ
อยากดูโชว์นะคะส่ง
มา
ช่วย
กล้วยมา
มามามา
ช่วยให้
ด่วนๆเลยคร
หมุนเร็ว
ไพวันให้เด็
ับ
ยกสูง
กฉลาดของเราเนี่ยก็
แค่มีกล้วยผมโชว์ได้ทุก
เอายกมือขึ้นก่อน
ได้นะ
ยกสูง
อย่างครับ
ครับ
บนเออมา เอาหมุนแล้วเอาหมุนดิ
ให้รางวัลไพวันอ่ะให้รางวัลไพวัน
หมุนแล้วเอาหมุนแล้วเอาหมุนอีกเอาเต้นหน่อยแล้วยกขาด้วยใส่หัวด้วย
อืมอ่า อ่า อ่า
ไหนขาขายก
เร็วเร็วเร็ว
ยกขา
ขาด้วย
เอาใส่หัวด้วยเอาใส่หัวเลยนะแล้วเอาเอาไหมใส่หัว
ยกขา น่ารักมากนะคะ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แม่แม่เอฟ
เออเอา
ซีคงชอบน่าดูเลยนะคะนี่
เอา
นี่
เออสวัสดีลูก
น่ารักมากนะคะ
เก่งแล้วโอ้
สวยสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีคร
เออ
สวัสดีครั
บัเอ้ยขอรางวัลหน่อย
บโอ้ สุดยอดจริง
มาเต้นนี่แล้ว
ฉลาดเลยดิ
ๆเก่งขนาดนี้นะคะ
ใส่หัวใส่หัวเลยหน่อยเอ้ายกขาดิ
เต้นเต้น
ไม่ให้
เอ้าใส่หัว
เออ
รางวัลไม่ได้แล้วนะคะ
นี่
เอ้าสับขาหน่อยแล้วขานี้ด้วยนะขานี้ด้วยเต้นหน่อยแล้วเอ้าเอาไหมใส่หัวด้วย
เอฟซีท่านใดอยากให้รางวัลนะคะกล้วยหวานๆนะคะ
เต้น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 ก่อนเต้นก่อน
ใส่หัว เออมา
ส่ง
อี
หันหน้ามาเออ
มาได้เลยนะคะกล้วยหว
เออ
ดูขาดิ
านๆนะครับ
มา
คุณครูครับรางวัลนะครับ
ผมทำได้ทุกอย่าง
อื
<laughs> ทำแล้วต้องขอรางวัลนะคะอ้าปากรอ
อ
ครับเอาเนี่ยมามามา
นี่
โอ้ท่านี้ชอบมาก
เออถนัด
ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอก
คือท่านี้ไม่ต้องบอกนะ <laughs> ชอบ
มามา
ถ้าถนัดเลย
จริงๆ
ถ้าหากิน
กำลังงง
ยกปั๊บได้กินปั๊บ
งงมั้ย อยากตาข้าง
<laughs> เก่งจริงๆนะคะอยากกิน
เก่งแล้วฉลาดแล้ว
มา เออเอา ก็ไปพื้นเลยเอา มันอร่อย
เนี่ยกำลังฉลาดเต้นวอง
มา มาหันหน้ามามาหันหน้ามาเออมา
แต่คนได้เลยความดีอย่างเดียว
เออเอา
สายฝนสวัสดีได้อย่างเดียว
สูง ล็อกล็อกว่าเสียง
ไหนเสียงเขาเสียงไหนไหนเสียงก็กรอก
กล็อกล็อก ไล่เสียงดูแล้วนะได้แต่เสียงกล็อกล็อก
เสียงเขาเสียงหน่อย
เสียงหน่อย
เสียง
เสียงเสียงเสียง
อ๋อ พอแล้วพอแล้วมามามา
<laughs> พอแล้วพอแล้วจนคุณครูต้องบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
โอ้โหน่ะ
คือท่านี้เป็น
เก่งเลยดิเก่งแล้วนะไพวัดเก่งแล้วไม่ต้องบอกยกเอง
เอา
เป็น
เลย
จะเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ ถ้าถ้ารู้ว่า
นิ่ง นิ่ง
นี่ดูดูครับ
ทำท่านี้ก็คือไพวันอย่างเดียวเลยนะอ่ะกวัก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 
เรียกเรียกเอฟ ซีหน่อยนะไหนบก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 เลย หลักนะเด้อ
นั่งลงเออนั่งลงก็ดีนั่งลงนั่งเออนั่ง
นั่ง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 
อื
ลงเอา
มโอ
เอายกขาขึ้นหน่อยแล้วขา
้
ยกขายกขาชุบ
โอ
เสียงออ้กแล้ว
เออเอา โซตึงโซตึงนะ
ตัวตึงเลย
เอา
โซ่โซ่ตึงนะคะเมื่อกี้
เอา
โอ้มีเสียงออกแล้ว
เสียงนี้บีเอ
เอาเสียงอย่างนี้ไม่เอา
นี่ไปเสียงเออย่างเดียว
เคยนับพ้นนะเสียงเนาะเอ๊ะเอ๊ะเลยแล้ว
เออตะเลิดเออเอา เอาใส่หัวด้วยใส่หัวเต้นได้แล้วเอาเอาไหมใส่หัวได้แล้วยกขาดิ
มาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์มาแม่ เอฟ ซีนะลูกอีดู
มาเออเอาขานี้ด้วยขานี้ด้วยมายกขาเต้นได้แล้วเอา
นี่นี่
นี่นี่แน่นี่แน่ผมหล่อไหมครับ
เออเออเอา
หล่อได้ใจมากนะคะ
เก่งแล้วไพวันเก่งแล้ว
เก่งสุดๆเลยนะครับ
ต่อไปก็
ระยะเวลาเพียงแค่เดือนสองเดือนนะคะไพวัน
พาเดินเล่นเดี๋ยวจะพาไปเล่นกับสายฝนแล้วต่อไปนี่
ทำได้ทุกอย่างเลยเหลือแค่เดินนะคะ ออกเดิน
เช้าก็ออกเดินแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อเมื่อเช้าออกเดินแล้วไม่ได้มาถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ตื่นไหมไพวัน ออกเดิน
ก็หลายคนก็ยังปกติอยู่
อืม
ยังไม่มีท่าทีว่าจะตื่น
ยังไม่มีท่าทีว่าจะหนีนะคะ
เก่งแล้วเก่งเองเป็นหนุ่มแล้วเป็นบ่าวเก่งแล้ว
เก่งแล้วนะคะ
เริ่มทำได้ทุกอย่างแล้ว
โชว์ก็เก่งเต้นก็เก่ง เล่นดนตรีก็เก่ง กีฬาฮูลาฮูปก็เก่งนะคะ ทุกอย่างเลย ต้องยกให้ไพวันนะคะ
ไปจะไปแสดงให้แม่แม่เอฟ
กินก็เก่งด้วยนะคะ
ซีโชว์ เก่งทุกอย่างนะครับ ต่อไปจะเป็นซุปตาบ้านศาลาแล้ว
ใส่
น่าสุดตา
นี่ซุปตาน้อยนี่
ซุปตาน้อย
เก่งแล้ว ใส่ตาเหลือกตาเลย
หล่อมากนะคะ เหลือกนี่เหลือกเหลือกมองกล้วย
ยกสูง เกือบมองกล้วยไม่มีกล้วย
ก็กล้วยไว้ให้คุณครู
นี่เก่งแล้วครับอาผมเก่งแล้วคร
ไว้ให้กินนะคะพรุ่งนี้อีกันะคะ
บ
อืม
อาผมเก่งแล้วครั
เพราะว่าจะต้องใช้
บ
เป็นรางวัลให้เขาได้
อือ อาผมเก่งแล้วครับอาผมเก่งแล้วครับ
ฝึก ดูจำกลิ่นจำกลิ่นควานต้นได้นะ จำกลิ่นได้นะคะ เพราะว่าเคยมา
เก่งแล้วไพวันเก่งแล้ว
หาแต่ก่อนตอนเล็กๆนะคะ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวจะเอากล้วยมาให้กินอีกนะวันหลังเอาวันหน้าจะเอากล้วยมาให้กินอีก เดี๋ยวจะให้เต้นให้แม่แม่เอฟ
เก่งมากเลยนะคะ
ซี ให้ให้ดูหน่อย แม่แม่เอฟ
เรียนจบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมา
ซี จะได้
ทำคลิปให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ว่าความสามารถของไพวัน จะสุดยอดขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็ได้หลายอย่างแล้วนะคะ <laughs> อ้าปากรอ อ้าปากรอกล้วยหน่อย
ปากรอ
ครูครับ
ครับ กล้วยหน่อยคร
ไม่มีกล้วยแลั้วเอา
บ
เอาไว้ไว้กินพรุ่งนี้บ้างลูกเอาไว้กินพรุ่ง
ไว้ฝึกบ้าง
กินหมดไปสองหวีแล้วนะคะ
นี้บ้างกินวันละนิดกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวท้องอืด
พรุ่งนี้ก็ต้องกินอีก เพราะว่าต้องใช้เป็นรางวัลให้น้องได้ฝึก เรื่อยๆนะคะ ประจำนะคะ
พอเขาทำก็จะได้เป็นรางวัลเป็นกล้วยเป็นอ้อยนี่แหละ
อ้อยบ้าง กล้วยบ้างนะคะ ผสมกันนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนอาหารให้เขา
วิธีฝึกช้างของคุณครูครับ
เก่งมากเลยนะคะ ไม่โบกแล้ว ไม่ดื้อแล้ว
ไม่ดื้อแล้วนิ่งครับดูครับ
นิ่งมากน่ารักมากนะคะ
นิ่ง
<laughs> ดูความนิ่งของไพวัน ดูนะ ดู ดูจะทำอะไร ดู
นี่จ้า
อ้อนนี่อ้อนกินนะสิเนี่ย
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีลูกสวัสดีลูกสวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ก่อน คร
สวยหน่อยยกมือขึ้นด้วย
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณครูครับมัมหน่อยคุณครู
ับอื มนอบน้อมมาก <laughs> สวัสดี
หมดแล้ว
สวัสดีแล้ว อ้าปากให้ให้คุณครูดูเลยนะคะ ว่าปากว่างนะคะ ปากว่าง ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงของเราด้วยนะคะ
มามา
เราจะทำคลิปน่ารักน่ารักให้แม่แม่
มา
เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ
เอานิ่ง
การเรียนรู้ของเจ้ารถถังไพวันนะคะ เก่งมากเลยนะคะ
นิ่งแล้ว
นิ่งมากนิ่งมาก
<laughs> เก่งแล้วไม่ดื้อแล้วไพวันเก่งแล้วฉลาดแล้ว
ไม่ดื้อแล้วนะคะ ตอนเล็กๆนี่จับขาควานต้นยกขึ้นลอยฟ้าเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะคะ
เขาจับได้เลย
เข้ากอดได้นะคะ
เก่งแล้วฉลาดแล้ว
สุดยอดเลยนะคะ เวลาเพียงสองเดือน
เดี๋ยว จะได้รับปริญญาแล้วนี่ <laughs> จะจบหลักสูตรแล้วใช่ไหม
แม่แม่
ถอย
ครับไพวัน
เอฟซี จะมีของขวัญให้หรือเปล่านะคะ ตอนรับปริญญานะคะ
ดูตาบอกว่ารัก
โห
บนสูงยกมือขึ้น
แล้วแล้วก็คิดได้
ผมไม่เอาอะไรมากครับ
วันนี้เออ
แค่กล้วยหวานๆ
เอาใส่หัวหน่อยใส่หัวหน่อยเต้นเลยลูกใส่หัวหน่อยแล้ว
สักตันหนึ่งก็พอ
เอ
ใส่หัวหน่อยแล้ว
อ อีอี
ใส่หัวหน่อย
อืม
อี
แรงๆหน่อยแล้วเอา
อืม
นี่
อื
ใส่หัว
นี่ นี่
เอออ้าวพอ
มน่ารักนะคะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ตาเขาก็แบ๊ว
วันนี้ไม่ได้เล่นดนตรีให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ แต่เป็นการยก ยกขาหน้าโชว์แทนนะคะ ยกไม่หยุดเลยนะคะ ได้กิน
ยกสูงด้วย เก่งมากเลย สุดยอดแล้วเจ้าหนุ่มรถถัง
ถอย
ไม่มียุบนะครับหนุ่มรถถัง
รถถัง
เดี๋ยวเราก็จะไป
นี่ จำมั่ม ปิดปลอเลยนะ
หาสายฝนต่อนะคะ สายฝนก็อยู่ตรงนี้เองนะคะ
ตีลีสายฝนวิ ตีลีสายฝนวิใจ
ที่แต่
ตัวสูง
เลย
มันไม่เคยตี
กว่าสายฝน
อืม
นิดนึงนะคะแต่จำมั่มเหมือนเดิม
ว่าตีเลย
สายฝนนี่สายฝนจะเท่าพี่ไพวันแล้วความสูง
ไม่มีซูบไม่มีพร้อมนะคะ จำมั่มเหมือนเดิมความจำมั่ม
แต่จำมั่มมันเดิมนี่ ไม่มีรถครับหุ่นนี่
นะคะไม่มีรถ
ใช่ไหมครับ
อ้วนเหมือนเดิมนะคะไม่มีรอย
อันหนูไม่มียศเลยก็นิ่งนิ่ง
เอา
อะไรทั้งนั้นนะคะ
นิ่ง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 นี่เขาฉลาดแล้วเขารู้ภาษาแล้วนะ
น่ารักมากนะคะ
ก็นิ่งแล้ว
เก่งเขาเก่งนะคะ
ตอนเด็กๆเขาไม่รู้ไม่รู้เรื่องกับภาษาเด็กเนาะเขาก็ซนธรรมชาติ
เดี๋ยวจะพาไปกวักอยู่ที่วัดนะคะ ต่อไป
ต่อไปจะกวักกวักเล็กกวักเลย
กวักกวักกวักถ้ากวักยังไม่ได้
กวัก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 อ่ะกวักนี่ลูกกวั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 ก
สูงยังไม่ได้
<laughs> รออีกสักระยะก็น่าจะได้นะคะ เก่งขนาดนี้เร็วมากนะคะก็ฝากแม่แม่เอฟซีนะคะ
เก่งแล้ว เก่งแล้ว ไหนขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เสียงยังไม่มีก๊อกก๊อกเลย
นี่
<laughs> ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
อันนี้ทำเองเด็ก
ปิดท้ายคลิปเร็วปิดท้ายคลิป
เสียงหน่อยก๊อกก๊อกก่อนเสียงด้วย
ไหนเสียงขอเสียงหน่อย
โอ้นอบน้อมมากนะคะ
เออน้อยแล้ว
เสียงเลย
เสียงไปวันนี้ออก
<laughs> สองขาสองขาเร็วสองขา
ยืนสูงยืนยกขาขึ้นแล้วเอ้า
อ่ะสองขาโชว์โดนโชว์งออ่ะ
ยืนสูงหน่อยยืน
สูง ยืนสูงมาลูกสูง
ยกขาขึ้นเอ้า ยกขาขึ้นมามา ยกขาขึ้นดีๆเอ้า
<laughs> ไม่มีกล้วยไงรู้
เสียหลักเสียหลักมานี่มา
มีกล้วยมีกล้วย
รู้ว่าไม่มีกล้วย
มีกล้วยในยศแล้วนะ
เออมาเอ้า
อ่ายกขาสูงนะลูก
เอายกขาขึ้นแล้วเอ้าสูงมาดิ
สูง สูงโชว์
ขานี่นานๆหน่อย
นี
หน่อย
นานๆ
่นะคะน่ารักโอ้อาปากเรากล้วยเลย <laughs> ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ติดตามเจ้ารถถังไพวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใส่หัวด้วยเต้นเลยเอ้าใส่หัวหน่อยเอ้าใส่หัวเออมา เออหวัดดีลงสวยหวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอฟซีก็สวัสดีคร
หวัดดีลงสวยหวัดดีขาหน่อยด้วยเอั
ครับ
บ
อ
สวัสดีครับ